ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวจาก iHAVECPU ฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แฟนเพจ Line Shopee Lazada Instagram และ TikTok ขอบคุณมาก ๆ เลยครับผม โอ้ยมัวแต่ขายคอมไม่มีเวลามาสรุปข่าว Apple เลยได้ข่าว Apple เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่เหรอเฮ้ยพร้อมยังเปิดต้องหลายตัวไม่ใช่เหรอ พร้อมแล้วไปเลยครับ ไปดูกันว่า Apple มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้าง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ฮะ งานเปิดตัว Apple ที่ผ่านมา Apple Event Spring Loaded มันเป็นยังไงบ้าง อันแรกเลยครับ Apple เปิดตัว iPad Pro 2021 ใช้ชิป M1 โหดกว่าเดิมหลายเท่านะครับ คือ iPad เนี่ยใช้ชิป M1 เนี่ยถือว่าสุดเลยนะครับ เพราะว่ามันตอนแรกมันอยู่ในตัว MacBook Pro นะครับ ตอนนี้อยู่ในหรือว่า MacBook Air ตอนนี้มาอยู่ใน iPad แล้ว แรงกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เสียดายไหมผมเองก็เพิ่งซื้อไป มีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆบ้าง มาดูกันเลยฮะ มีหน้าจอให้เลือก 2 ขนาดครับ 11 นิ้วและ 12.9 นิ้ว มีสีเงินและเทา Space Gray เท่านั้น มีแค่ 2 สี ใช้ชิป Apple M1 นะครับ CPU 8 Core GPU 8 Core และ Neural Engine แบบ 16 Core CPU ประสิทธิภาพเร็วขึ้น 50% GPU เร็วขึ้น 40% RAM 8 GB บนรุ่นที่มีความจุขนาด 128 GB และ 256 GB รวมถึง 512 GB RAM 16 GB จะอยู่บนรุ่นที่มีความจุขนาด1 เทและ2 เทราไบต์หน้าจอรุ่น 11 นิ้วเป็นแบบ Liquid Retina ส่วน 12.9 นิ้วจะเป็นแบบ Liquid Retina XDR ทั้ง 2 ขนาดมีเทคโนโลยี True Tone Pro Motion 120 Hz และขอบเขตสีกว้างแบบ P3 Liquid Retina XDR ความสว่างสูงสุด 1,000 ยูนิต และ 1,600 นิต HDR มีลำโพง 4 ตัวและรองรับ Dolby Atmos ไมโครโฟนคุณภาพระดับสตูดิโอ 5 ตัว รองรับการเชื่อมต่อ 5G และ Wi-Fi 6 มีพอร์ต Thunderbolt แบบเดียวกับ Mac bandwidth สูงสุด 40 กิกะบิต และรองรับ Ethernet 10 กิกะบิต Apple M1 จะช่วยให้ LiDAR ประมวลผลและวัดระยะออกมาได้สมจริงขึ้น กล้องหลัง wide 12 เมกะพิกเซล และ Ultra Wide 10 เมกะพิกเซล กล้องหน้า Ultra Wide 12 เมกะพิกเซล มุมมองภาพกว้างถึง 122 องศา มีฟีเจอร์ Center Stage ที่กล้องจะแพนซ้ายแพนขวาซูมเข้าซูมออกตามผู้ใช้ เพื่อให้ผู้ใช้อยู่กลางเฟรมตลอด และมี True Depth เพื่อปลดล็อก Face ID ได้อย่างปลอดภัย รองรับ Apple Pencil รุ่นที่ 2 มาพร้อมกับ Magic Keyboard ใหม่สีขาว Apple จะเปิดให้ Pre-order iPad Pro ในวันที่ 30 เมษายน และเปิดจำหน่ายช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคม ต่อไปนะครับ เป็นเกี่ยวกับ iPhone กันบ้าง เปิดตัว iPhone 12 สีม่วงนะครับ ในราคาเท่าเดิม เพิ่มเติมคือสีใหม่ คือไม่มีอะไรเลย เพิ่มเหมือนเดิมหมด ยกเว้นสีใหม่เข้ามา Apple เปิดตัว iPhone สีม่วงภายในงาน Apple Evening Spring Load โดยสีม่วงจะมีเฉพาะ iPhone 12 รุ่นธรรมดา และ iPhone 12 mini เท่านั้น ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อ iPhone 12 และ iPhone 12 mini สีม่วงล่วงหน้าได้ในวันที่ 23 เมษายน และเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 เมษายนในราคาเดิม เพิ่มเติมคือสีใหม่ ต่อไป iMac กันบ้างครับ iMac ก็คือเป็น PC ที่เป็น All in one นะครับ iMac ดีไซน์ใหม่บางกว่าใช้ไล่กว่าเดิมมาพร้อม Apple M1 iMac รุ่นใหม่ใช้ชิป Apple M1 เหมือนเดิม แต่ด้วยการจับคู่ของ M1 กับ macOS Big Sur ทำให้ประสิทธิภาพของ iMac รุ่นนี้ดีขึ้นกว่าเดิม 85% ส่วนประสิทธิภาพด้านกราฟิกเร็วกว่า iMac รุ่น 21.5 นิ้วมากถึง 2 เท่า iMac ตัวใหม่บางแค่ 11.5 มิลลิเมตรและหนักไม่ถึง 5 กิโลกรัม ที่สำคัญคือมีให้เลือก 7 สี ได้แก่ฟ้าเขียวชมพูเงินเหลืองส้ม และม่วง หน้าจอเป็น Retina 4.5K ขนาด 24 นิ้ว มาพร้อมกับขอบเขตสีกว้างแบบ P3 ที่แสดงสีสันได้มากกว่า 1,000 ล้านสี ความสว่างสูงสุดมากถึง 500 nit กล้อง FaceTime HD ความละเอียด 1080p ที่ได้ ISP ในชิป M1 มาช่วยให้วิดีโอคุณภาพและสีสันดีกว่าเดิม ลำโพง 6 ตัวและรองรับ Dolby Atmos มีไมโครโฟนระดับสตูดิโอ 3 ตัวและตัดเสียงรบกวนได้ด้วย หน่วยความจำขนาด 8 GB เหมือนกันทุกตัว มีพื้นที่เก็บข้อมูลให้เลือก 2 แบบคือ 256 GB และ 512 กิก ด้านราคานั้นนะครับ iMac 2021 นั้นขนาด 24 นิ้วมีให้เลือก 3 ราคา 1 เลย CPU จะเป็น 8 core GPU 8 core พื้นที่เก็บข้อมูล 512 กิก มี Thunderbolt 2 พอร์ต USB 3.0 และ Gigabit Ethernet 56,900 นะครับ ตัวรองลงมานั้นพื้นที่จัดเก็บข้อมูลจะน้อยลงเหลือแค่ 256 กิกนะครับ แล้วอย่างอื่นก็คือพวก Thunderbolt อะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมจะอยู่ที่ 49,900 แล้วก็มีตัวที่ลด core ลงมาอย่าง CPU 8 core GPU 7 core ฮะ แล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูล 256 กิกเนี่ยราคาจะถูกที่สุดคือต่อ 42,900 แต่จะโดนตัดตัว USB 3.0 ครับ กับ Gigabit LAN ออกไปนะครับ แล้วก็มีให้เลือกแค่สีฟ้าเขียวชมพูเงินด้วย ตัวนี้จะถูกสุดคือ 42,900 นะครับ สามารถสั่งซื้อล่วงหน้าได้ในวันที่ 30 เมษายน และเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ต่อไปครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เลยฮะ เปิดตัว AirTag สำหรับคนขี้ลืม AirTag นั้นใช้ชิป U1 ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Ultra Wideband และ Precision Finding ที่ช่วยให้การระบุตำแหน่งของ AirTag ง่ายขึ้น มาพร้อมกับลำโพงในตัวสำหรับส่งเสียงเวลาหาของ AirTag ออกแบบมาให้ใช้ได้นานมากกว่า 1 ปี ถ้าแบตหมด AirTag จะแจ้งเตือนไปยัง iPhone ของคุณ สามารถถอดแบตเองได้ โดยใช้ถ่านกระดุมชนิด CR 2032 คือถ่าน BIOS ปกติได้เลยนะครับ AirTag สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ สามารถตั้ง AirTag สู่โหมดสูญหาย และถ้าหากใครใช้อุปกรณ์ในเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad และ Mac มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนได้โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าให้คนที่เจอเรียกดูข้อมูลการติดต่อของคุณได้โดยการเอา AirTag ไปแตะกับสมาร์ทโฟนที่รองรับ NFC นั่นเอง ราคาของ AirTag นั้นจะเริ่มต้นที่ 990 และที่เป็นแพ็ค 4 ชิ้น ราคา 3,390 โดยจะวางจำหน่ายในสหรัฐ 30 เมษายนนี้ และยังมี AirTag Hermes ด้วย ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ค่อนข้างหนักข้ออยู่เหมือนกันครับ ราคาที่เป็นตัว Hermes นั่นเอง ต่อไปนะครับในส่วนของ Entertainment กันบ้าง เปิดตัว Apple TV นะครับ 4K รุ่นใหม่เอาใจสายดูหนังนั่นเอง ซึ่งจะมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ Apple TV 4K 2021 จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต A12 Bionic ที่ช่วยการแสดงคอนเทนต์ต่างๆแบบ 4K HDR ชัดขึ้นและลื่นไหลกว่าเดิม มาพร้อมกับ Apple TV Remote แบบใหม่ใช้งานสะดวกขึ้นและแม่นยำกว่าเดิม สามารถปรับสมดุลสีของจอทีวีได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้ iPhone ชี้ไปที่จอทีวีเพื่อเปรียบเทียบค่าต่างๆที่คุณกำลังดูนะครับ มีให้เลือก 2 ความจุคือ 32 กิก 6,700 บาท และ 64 กิก ราคา 7,400 บาทนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับกับสาย Apple นะครับหวังว่าจะถูกใจผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple แต่ว่าถ้าไม่ถูกใจก็กำเงินมาซื้อของที่ iHAVECPU ครับ iHAVECPU ยังจำหน่ายเหมือนเดิมตามปกติฮะมาเล่าข่าวให้ฟังใน Apple สุดท้ายขายของเหมือนเดิม ติดตาม iHAVECPU ได้ที่ปุ๊บเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็สามารถที่จะติดตาม iHAVECPU ได้ตลอดนะครับการันตีตอบไวภายใน 30 วินาทีละกันนะครับเนาะเหมือนเดิมครับจำหน่ายทุกช่องทางเหมือนเดิมครับเว็บไซต์แฟนเพจ Lazada Shopee ทุกช่องทางที่สามารถจำหน่ายได้ผมเองอยู่ทุกที่นะครับฝากกด Subscribe ใน YouTube ด้วย แล้วก็ฝากทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU นั่นเองแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมกันครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม